สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ที่ผม อัดคลิปอยู่ก็คือวันที่ 28 มิถุนายน 2565 28 มิถุนายน 2565 ย้ำนะครับก็คืออีก 2 วันก็คือจะสิ้นเดือนมิถุนายน ก็ฉะนั้นก็จะเหลือเวลาอีกครึ่งปีนะครับเราก็นับไปครึ่งปีกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาซึ่ง ก็ จะพูดถึงวันนี้นะครับก็คือเงินบุญ นะเหมือนเดิมเป็นอย่างไรบ้างครับ ครึ่งปีแล้วนะครับ เงินบุญออกหรือยังไม่ออกแต่ เมื่อ เร็วๆนี้ก็มีการจับกุม ก็คือสาวกของ กำจรเกียรติอินทคงอันนี้พูดเอ่ยชื่อเอิ่มนามสกุลได้เลยเพราะเป็นคดีความไปแล้วแล้วก็ มีการจับกุมเพิ่มอีก3คนหลบหนีอีก5คน ซึ่ง ทางกองปราบได้เข้าจับกุมไปแล้วก็ตอนนี้ติดคุกอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพสรุปคือ มีแต่หัวสายบอสถูกจับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเงินพวกนี้ไม่มีจริง ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรนะครับสาย SME สายมรดกสาย มันมีหลายสายอะนะครับก็คือ SME มรดกสายสองฝั่งโขง คือทุกสายอ่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อ้างมาเนี่ย ปลอมทุกสายผมยืนยันได้เพราะว่า ถ้ามันคือมันเป็นจริงไปไม่ได้ไงมันเป็นจริงไปไม่ได้เพราะคุณจะเอาเงินร้อยไปแลกเงินล้านก็ไม่มีทางที่เป็นไปได้พิสูจน์แล้วตอนนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เงินพวกนี้ไม่มีจริงนะครับแล้วที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็พอดีมีคนถามผมใน YouTube แต่ว่าผมจะไม่ตอบในนั้นผมมาตอบตรงนี้เลยดีกว่าเพราะมันเป็นคำถามที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นคำที่ถามซ้ำๆแล้วเหมือนเป็นคำถามเหมือนคำถามโลกแตกเอาง่ายๆนะก็คือทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปจับ ใช่ไหมเป็นคำถามที่แม้กระทั่งในห้องชำแหละไม่ว่าจะห้องอะไรเนี่ยคือตอนนี้นะ มันมีห้องที่แฉพวกมิจฉาชีพเนี่ยมีสองห้องนะครับก็คือห้องชำแหละแล้วก็ห้องติ่งมาดาม <coughs> ซึ่งสองห้องเนี้ยเป็นห้องที่แฉพฤติกรรมพวกนี้แหละพวกแก๊งขายโปรลวงโลก ก็ พิสูจน์ได้แล้วว่าเงินพวกนี้มันไม่มีจริงกับคำถาม คือมันจะมีคนเข้ามาถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับก็เราไม่รู้วัตถุประสงค์ของการถามว่า1คุณเป็นบอสหรือไม่เป็นหัวสายหรือไม่หรือว่าเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นผู้ที่ รับรู้แต่รับรู้เรื่องนี้แต่ยังสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่ไปจับคือ ผมจะอธิบายแบบ จบเลยนะจะได้เข้าใจกันว่าทำไมตำรวจถึงไม่ไปจับพวกนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจว่าในโลกเราเนี้ย มันมีระบบกฎหมายทั่วทั้งโลกเลยนะครับมันมีระบบกฎหมายอยู่2ระบบก็คือกฎหมาย common law กับ civil law นะก็ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็คือใช้กฎหมาย civil law ในต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับฮ่องกง พวกประเทศที่อยู่ในสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาใช้กฎหมาย common law ผมอธิบายนะอันนี้อาจจะเป็นเชิงวิชาการแต่ว่าจะอธิบายเพื่อความเข้าใจนะครับก็คือว่า กฎหมาย2ระบบเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมาย common law กับ civil law ก็คือกฎหมาย common law คืออะไรครับกฎหมายที่ใช้วิธีการพิจารณาโดยการไต่สวนนะ แล้วก็ตัดสินตาม คำตัดสินของ ผู้พิพากษาเก่าที่ตัดสินมาแล้วเขาเรียกกฎหมายตัดสินตามคำพิพากษาของผู้พิพากษาคนเก่าซึ่งได้จดบันทึกเอาไว้แล้วแล้วก็ตัดสินตามนั้นซึ่งศาลอาจจะไม่ใช้ดุลยพินิจในการตัดสินทีนี้มันก็มีกฎหมายอีก แบบหนึ่งก็คือกฎหมาย civil law civil law คืออะไรครับคือกฎหมายที่เป็นมาตราหรือว่าประมวลกฎหมาย ซึ่งประเทศไทยเรานำมาใช้ก็เอามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาเรียกกฎหมาย civil law นะคือระบบประมวลกฎหมาย มันต่างกันอย่างไรนะครับก็คือกฎหมาย common law เนี่ยเขาเรียกเหมือนกับกฎหมายจารีตประเพณีคือตัดสินตามคำพิพากษาของผู้พิพากษาเก่าๆที่ตัดสินเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นระบบ ไต่สวน ระบบไต่สวนนะก็คือว่าศาลเนี่ย จะมีการเรียกพยานจะมีการลงไปดูคดี อาจจะมีการเรียกสำนวนเรียกอะไรเข้ามานะครับซึ่งการตัดสินเนี่ยจะใช้คณะลูกขุนศาลจะไม่ตัดสินเพียงคนเดียวถ้าเราเห็นเราอาจจะเคยดูในหนังฮ่องกงหรือหนังฝรั่งเนี่ยศาลเนี่ยเขาจะใส่หมวกใช่ไหมฮะที่ใส่หมวกเหมือนกับเป็นขนแกะใส่หมวกแล้วก็คณะลูกขุนเนี่ยตัดสิน นะครับอันนั้นคือกฎหมาย common law ส่วนกฎหมาย civil law เนี่ยระบบประมวลกฎหมายเนี่ยคือประเทศไทยเราใช้กัน กฎหมาย civil law หรือว่าประมวลกฎหมายใช้ระบบอะไรครับระบบกล่าวหาฟังให้ดีนะ มันอาจจะเป็นวิชาการนิดนึงแต่ผมจะค่อยๆอธิบายนะครับคือกฎหมาย common law เนี่ยใช้ระบบ ไต่สวนกฎหมาย civil law ใช้ระบบ กล่าวหาก็คืออะไรผมจะพูดถึงระบบกล่าวหาแล้วกันเพราะว่ามันจะได้โยงไปถึงว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปจับไม่ไปจับพวกไฮโปพวกนี้นะครับ คืออะไรคือกฎหมาย ระบบประมวลกฎหมายหรือว่า civil law ของไทยเราเนี่ยนะครับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปจับใครได้เนี่ยต้องมีการกล่าวหามันจะเข้ามาแล้วนะครับคือ ต้องมีผู้เสียหายต้องมีคนไปร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะไปจับได้นะมันก็เลยกลายเป็นว่า เมื่อไม่มีผู้เสียหายจากเงินบุญนะครับไม่มีคนไปแจ้งความไม่มีคนไปร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับได้เพราะมันไม่มีเจ้าทุกข์ อันนี้คือ คำตอบนะครับที่จะบอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปจับ คือบางทีรู้นะครับรู้ท่านผู้ชมรู้แต่ว่า คือมันเหมือนกับอะไรเหมือนกับการให้โดยเสน่หาใช่ไหม คุณไม่เสียหายอ่ะคุณไม่เสียหายคุณไม่ร้องทุกข์คุณให้เงินเขาเข้าไปใช่ไหมครับแล้วคุณจะให้ผมไปจับ <laughs> คุณไม่แจ้งความคุณบอกว่าคุณไม่เสียหายแล้วจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับได้ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมมันต้องมีการกล่าวหา ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะจับได้ซึ่งอย่างการกล่าวหาเนี่ยก็มีมาแล้วอะไรครับก็อย่างบอสอุ้มกับอมรสองฝั่งโขงมีคนไปแจ้งความถูกจับไหมถูกจับ เกตกัญญามีคนไปแจ้งความถูกจับไหมถูกจับนะครับแล้วก็หลุยตาทิพย์มีคนไปแจ้งความถูกจับไหมถูกจับนะครับนี่ผมพูดได้เลย ถูกจับหมดนะครับชอเล็กสุโขทัยก็ถูกจับเพราะมีคนไปแจ้งความ ไม่ว่าจะเป็นบอสหัวใสคนไหนเนี่ยคุณไปแจ้งความอ่ะถูกจับทุกรายเพราะว่ามันเข้ากับระบบประมวลกฎหมาย Civil Law คือ ระบบกล่าวหาก็คือ ต้องไปกล่าวหามีหลักฐานมีข้อมูลก็ไปแจ้งความจับมันก็อยู่แค่ตรงนั้นไงครับแต่ทีนี้เนี่ย ในกรณีของเงินบุญเนี่ย มันคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยไม่ตาสว่างแล้วก็ไม่ไปแจ้งความ ใช่ไหมมันก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมตำรวจไม่ไปจับ มันก็มีอีกเคสหนึ่งที่จับได้นะครับก็คืออะไร คือในกรณีที่เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแหละเขารู้แล้วมีการเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ ปัญหากับความมั่นคงอย่างเงี้ยอย่างเกียรติกำจรเนี่ยเกียรติกำจรที่ชัดเจนเลย ถึงไม่มีคน คือมันก็มีคนไปแจ้งความไงแต่ว่าถึงไม่มีการหลอกลวงเนี่ยเขาก็จับได้เพราะอะไรเพราะมันเข้าหลักม.112 เกียรติกำจรเนี่ยอ้างอะไรครับอ้างว่าเป็น คืออันนี้เป็นข้ออ้างของเขานะเขาบอกอ้างว่าเป็น บุตรคนหนึ่งเขาเรียกอะไร บุตรเรียกบุตรแล้วกันเรียกภาษาบ้านๆนะครับเป็นบุตรของคนหนึ่งของอดีตในหลวงร.9ซึ่งมันไม่เป็นความจริงอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีหลักฐานตรงนี้แล้วมีคนไปร้องเรียนนะครับย้ำนะครับมีคนไปร้องเรียนเขาก็จับได้ไอ้ตรงนี้ไงครับ แต่ <coughs> ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้จับเรื่องไอ้นี่หรอกเรื่องเงินบุญเรื่องอะไรหรอกมันมีเรื่องอภัยหนี้ด้วยมีอะไรที่เขาแอบอ้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไปจับแล้วก็มีคนไปร้องเรียนเพิ่มเรื่องการหลอกลวงนะมันก็เป็นคดีที่เรื่อยๆแล้วดูแล้วเนี่ยน่าจะติดคุกนานเกียรติกำจรเนี่ย คณะอะไรนะปฏิรูปอะไร ผมจำชื่อไม่ค่อยแม่นนะครับปฏิรูปไทยสยามอะไรเนี่ยนะครับมันเข้าข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคงไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยจับทีนี้ก็วกกลับมาถึง สาย SME ใช่ไหม ไม่ต้องบอกชื่อแล้วกันเพราะยังไม่มีคดี คือสาย SME สาย มรดกสายอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันไม่มีคนไปแจ้งความ มันก็เลยทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถเข้าไปจับกุมได้เพราะหนึ่งมันไม่ใช่คดีใหญ่ๆเจ้าหน้าที่บางทีอย่างบางคนถามบางคนถามผมนะ ถามใน ช่อง YouTube นี่แหละ ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปลอมตัวไปไม่ไปแฝงเพื่อไปจับ <laughs> มัน คือสมมตินะสมมติเขาแฝงเข้าไปเนี่ยแล้วมันไม่มีเจ้าทุกข์เนี่ย มันจับได้ไหมล่ะมันก็จับไม่ได้อะเอาไปจับมามันเหมือนกับอะไรเขาเรียกใช้อำนาจเกินหน้าที่ใช่ไหมสมมุติเนี่ยผมรู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็น มันโกงแล้วกัน มันโกงเนี่ยมันโกงเงินมันหลอกลวงแต่มันไม่มีเจ้าทุกข์อ่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยงานเขาก็เยอะไอการที่เขาไปจับเนี่ยบางทีเขาไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐาน ที่จะส่งฟ้องกับอัยการหรือว่าหลักฐานมันไม่พอใช่ไหมจับมันเนี่ยไม่มีเจ้าทุกข์หรือเจ้าทุกข์น้อยมากไม่ยอมให้ความร่วมมือบางคนแจ้งความแล้วถอนแจ้งความพอส่งเรื่องถึงอัยการไปไงครับหลักฐานอ่อน ใช่ไหมอัยการก็สั่งไม่ฟ้องมันก็หยุดตรงนี้ไง ดังนั้นเนี่ยก็เลย มีหลายคนถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปจับคือคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเข้าใจกฎหมายไทยก่อนเราใช้ระบบประมวลกฎหมายหรือว่าระบบกล่าวหานะการที่ไปจับใครได้เนี่ยต้องมีเจ้าทุกข์ <coughs> แต่มันก็มีทางออกนะมันมีทางออกแต่ก็ต้องใช้ความพยายามสูงแหละคือญาติผู้เสียหายเนี่ย ย้ำนะครับควรจะเป็นญาติถ้าเป็นเพื่อนฝูงเป็นอะไรที่ไม่สนิทไม่รู้จัก อะไรไม่คนในครอบครัวเนี่ยน้ำหนักมันอ่อน ก็คือว่าเป็นญาติผู้เสียหายหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยคุณไปร้องกองปราบ แล้วก็พยายาม รวบรวมหลักฐานที่พอจะหาได้เนี่ยไปบอกเขานะครับไปบอกเจ้าหน้าที่กองปราบให้เขาลงมาสืบเสาะมาทำคดีพวกนี้ <coughs> ซึ่งผมบอกตรงว่ามันก็อยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เราจะให้หลักฐานเขาเยอะขนาดไหนเพราะพูดตรงนะเจ้าที่ตำรวจบางทีเขาไม่รู้หรอก คือถ้าเขาไม่รู้เขาก็ต้องการหลักฐานจากเหยื่อหรือคนใกล้ชิดเหยื่อใช่ไหมครับที่จะสืบเสาะได้ถ้ามันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาจะไปสืบจากไหนนะครับเขาก็ต้องอาศัยความร่วมมือใช่ไหมครับร่วมมือจากคนที่ ได้รับความเสียหายแล้วก็จากญาติพี่น้องของ คนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ <coughs> คือเราก็ต้องยอมรับอะเราต้องเข้าใจว่าระบบกฎหมายเรา เป็นแบบนี้นะ ที่สำคัญเนี่ย จุดสังเกตง่ายๆ คุณลองเปรียบเทียบสิระหว่างแชร์ลูกโซ่กับเงินบุญเนี่ย อะไรนะบ้านออมเงินเมื่อเร็วๆนี้นะครับบ้านออมเงินเนี่ยหนีไปต่างประเทศแล้วแต่มีเจ้าทุกข์ไหมมีเจ้าทุกข์ DSI ก็รับเป็นคดีพิเศษเพราะว่ามันเกิดความเสียหายแก่ประชาชนจำนวนมากแต่เงินบุญเนี่ยนะครับ เงินบุญเนี่ยคือบางทีเราอาจมองเฮ้ย มันหลอกทั้งประเทศมันเกิดความเสียหาย ทั้งประเทศแต่เจ้าทุกข์มีสักกี่คนครับที่ไปแจ้งความ มีน้อยมากเนี่ยปัญหามันก็เกิดตรงนี้ไงดังนั้นเนี่ยก็คือ พูดตรงนะผมก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจผมไม่มีอำนาจจับ แต่ผมเนี่ยเอาข้อมูลจริงมาบอกนะครับ ให้คนที่ยังไม่ตาสว่างตาสว่าง หรือคนที่มีญาติพี่น้องที่ยังหลงในวงบนเนี้ย ไปบอกเขาให้ตาสว่าง คือเชื่อผมเลย ไม่ได้ขอร้องไม่ได้อะไรเชื่อผมเลย ผมทำเป็นนักข่าวนะครับผมเป็นนักข่าวสายการเงิน แล้วผมก็ ประจำอยู่กระทรวงการคลังบางทีก็ออกไปทำข่าวข้างนอก คือผมมีที่ ห้องอยู่เนี่ยคือครับก็คือห้องนักข่าวกระทรวงการคลังห้องนักข่าวกรต.ห้องนักข่าวตลาดหลักทรัพย์ ที่ผมอยู่นะครับแล้วบางครั้งก็ออกไปทำข่าวข้างนอกแหละผมสัมผัสทั้งผู้บริหารด้านการเงินการธนาคารรัฐมนตรีคลังผู้ว่าแบงค์ชาติผมก็ไปสัมภาษณ์ตลอด ซึ่งถ้าเงินพวกนี้มันมีจริงตามที่พวกนี้แอบอ้าง ผมก็ต้องรู้เขาต้องบอกผมใช่ไหม ดังนั้นก็คือ เงินพวกนี้มันไม่มีจริงแล้วถ้ามีจริงเนี่ยผมลงทุนแล้ว <laughs> ใช่ไหมผมลงทุนแล้วถ้ามันมีจริงเนี่ย ผมลงทุนสักเท่าไหร่เอาผมลงทุนสัก10,000เนี่ยผมนี่รวยกว่าเจ้าสัวซีพีอีกนะใช่ไหมผมรวยกว่าเจ้าสัวเจริญอีกนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไงครับ ผมไม่มัวเสียเวลาไปซื้อหุ้นให้ติดดอยหรอก ทุกวันนี้ก็มีหุ้นบางตัวที่ติดดอยบางตัวก็กำไรบางตัวก็ขาดทุน ดังนั้นเงินพวกนี้มันไม่มีจริงเนี่ย จะสิ้นเดือนแล้ววันนี้วันที่28มิถุนายน เงินก็ยังไม่ออกจะออกได้ไง ก็มันไม่มีอ่ะใช่ไหมคือคุณจะมาถามผมว่า รู้จักสายนู้นไหมสายนี้ไหมทำไมเงินไม่ออกคือผมก็ตอบไม่ได้ ผมไม่รู้จักหรอกคนนั้นคนนี้ แต่ที่ผมรู้เนี่ยก็คือว่าที่พวกนี้มาแอบอ้างอ่ะ ผมไปสัมภาษณ์มาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น ธนาคารที่เกี่ยวข้องกับ SME นะครับ Exim Bank ผู้ว่าแบงก์ชาติรัฐมนตรีคลัง ผมก็ไปสัมภาษณ์มาหมดแล้วเนี่ยเขาไม่เคยพูดถึงเงินพวกนี้เลย ที่สำคัญเนี่ยเขายังบอกนะครับยังบอกว่าให้ไปแจ้งความถ้าเสียหาย ทีนี้ เหยื่อเนี่ยไม่ยอมตาสว่าง มันก็เขาเรียกอะไรนะ ถ้าภาษาบ้านๆอีหลักอีเหลียเงี้ยยื้อยุดฉุดกระชากเงี้ยอ้าวเดี๋ยวจะไปแจ้งไม่แจ้งผมเจอมาแล้วนะท่านผู้ชม ผมเจอมาแล้วคุยกันตั้งนานพอคุยจบนะครับ พี่จะไปแจ้งความ มีค่ารถให้หนูไหมมีค่ากินไหม คือมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะมันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ผมจะต้องไป service ขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะคุณลงทุนน่ะคุณลงทุน ถ้าคุณได้คุณมาแบ่งให้ผมไหมล่ะมันก็ไม่แบ่งใช่ป่ะแต่พอคุณเสียหายเนี่ยคุณจะไม่ให้ผม service ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> ผมไม่ได้นักข่าวสายอาชญากรรมนะ ผมเป็นนักข่าวสายการเงินการธนาคาร ก็คือข้อมูลที่แก๊งพวกนี้หลอกเนี่ย มันเป็นข้อมูลไม่จริงคือผมรู้มาหมดแล้วไงผมก็มาเปิดเผยเรื่องมันก็อยู่ตรงนี้แหละ นะครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายคือถูกหลอกแจ้งความจบไม่ต้องไปคือผมเห็นโพสต์นะผมเห็นโพสต์ในทำห้องชำแหละบ้างห้องติ่งบ้างทำไมไม่รวมตัวไปแจ้งความทำไมไม่ไปติดต่อคนนู้นคนนี้บางคนถึงขนาดเอ้ยเอาเอกสารมาให้ผมเดี๋ยวผมจะเดินเรื่องให้นะครับไม่ใช่หรอกครับ ถ้ารู้ตัวว่าถูกหลอกสน.ไหนก็ได้ใกล้บ้าน ท้องที่ไหนก็ได้แจ้งความ ถูกจับทุกรายเชื่อผมหาหลักฐานหาอะไรที่เขาหลอกลวงเราอ่ะเขาอ้างใครอ้างอะไรพวกนี้นะครับ ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ แค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องคิดมากนะครับ คิดง่ายๆนะครับรู้ตัวว่าถูกหลอกแจ้งความจบแค่นี้แหละ พอแจ้งเสร็จขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออก ใบอายัดบัญชีด้วย บัญชีบอสหัวสายเนี่ยเพราะมันก็มีกรณีที่ หัวสายคนหนึ่งโดน DSI อายัดบัญชีใช่ไหมครับผมก็เคยทำคลิปออกมาแล้วนะ คือง่ายๆเลย เงินพวกนี้ไม่มีจริงแล้วไอ้คำถามที่บอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปจับ คือมันก็น่าจะได้คำตอบแล้วคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับระบบกฎหมายไทยเราใช้ Civil Law หรือว่า ระบบประมวลกฎหมายคือการจับกุมการดำเนินคดีต้องใช้มาตรานะครับมันต้องมีมาตรา เราไม่ได้ใช้กฎหมายจารีตประเพณีนะแบบ common law คือศาลเนี่ยจะตัดสินตามมาตราที่ ถูกฟ้องนะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยส่งสำนวนให้อัยการ อัยการทำสำนวนส่งให้ศาลและศาลก็ตัดสินตามมาตรานั้นที่มีความผิดถ้าสำนวนอ่อนใช่ไหมอัยการก็ไม่ส่งถ้า หรือว่าอัยการมั่นใจว่าสำนวน ไอ้นั่นแล้วสำนวน แข็งแล้วส่งไปศาลพิจารณาดูแล้ว สำนวนยังอ่อนอยู่ศาลก็อาจจะยกฟ้องหรือไม่ก็เรียกให้กลับไปหาหลักฐานมาใหม่ มันอยู่ตรงนี้ไงคือเราต้องเข้าใจระบบกฎหมายก่อนกฎหมายไทยคือระบบกล่าวหานะครับย้ำนะครับกล่าวหา ถ้าคุณเป็นผู้เสียหาย คุณต้องไปแจ้งความ ถ้าคุณเป็นผู้เสียหาย คุณไม่ต้องสาปแช่ง คุณไม่ต้องด่า <laughs> คุณไม่ต้องจุดธูปเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน <laughs> คุณไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวให้พวกนี้รับกรรม คือต้องจำไว้ว่า ตราบใดนะตราบใดที่เราไม่แจ้งความ คนรับกรรมเนี่ยคือเรา ไม่ใช่เขานะครับเขาเอาเงินเราไปใช้กินหรูอยู่ดีมีความสุข อันนั้น มันเกิดจากกรรมของที่เราอ่ะ ที่เราเป็นเหยื่อเขา เราเนี่ยแหละคือผู้รับกรรม ดังนั้นนะครับ สาปแช่งนะผมก็เคยบอกอยู่คลิปหนึ่งสาปแช่ง100 ครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ไม่มีผลเท่าแจ้งความแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำความเข้าใจตรงนี้เรื่องระบบกฎหมายไทยนะ เราคือระบบกล่าวหาต้องมีพยานหลักฐานมีผู้เสียหายนะครับ อย่าลืมนะครับ ถูกหลอกแจ้งความจบครับสวัสดีครับ